ครับเราก็มาอยู่กับช่อง WatLove นะครับ วันนี้เรามาดูนะครับนี่โอ้โห อะไรเนี่ยโอ้ เยอะแยะหมดเลยเป็นภูเขาเลยนะครับ เราจะมาตักภูเขากันนะครับ วันนี้นี่นะครับโอ้โห เจ้า นี่ครับ เจ้ารถเกตเกตบอกแล้วเกตเกตดินเขาเลยโอ้โห โอ้ มีทางให้ให้รถเข้ากันครับ โอ้ นี่มีสิบล้อเข้าไปอีกแล้วนะว้าวโอ้ ล้อมาอีกคันแล้วโอ้เป็นไง นี่ ฮึบโอ้ เฮ้ย กดแล้ว ครับ นี่ไงรถขุดไปเรื่อยขุดไปเรื่อยครับอืม เรื่อยเรื่อย มาไปคันแล้วโอ้ อืม เลย นี่ เดี๋ยวมาไมโครก็ตักครับ โอ้ตักไปไมโครก็ตักไปไมโครก็ตักไป ไมโครตักไป โอ้ทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะครับป้อน บิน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  บิน โอ้ ทิวทัศน์ที่สวยมาก เอ๊ บิน บินบินบิน เอ๊